วันนี้กิ่งจะพาเพื่อนๆมาชม แคป หนึ่งจุดเก้า SDA พร้อมสเกิร์ตรอบคันและล้อแม็กจัดทรงกันนะคะ ราคาสีเทา หกแสนสี่หมื่นสองพัน บาทค่ะ ในรุ่นแคปจะมีด้วยกันอยู่ สาม สี สีขาว สีเทา และสีบรอนซ์เงิน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นในรุ่นของ แคป หนึ่งจุดเก้า SDA เป็นตัวเริ่มต้นกันเลย ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยได้ request มาว่าอยากใส่สเกิร์ตรอบคัน พร้อมล้อแม็กจัดทรง โอเค เราจัดให้ค่ะ คันนี้ก็ใส่เป็นล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด แบบเงาดำ โหลดหน้าสองหลังสามจ้า สำหรับชุดแต่งตัว S-Sporty ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นดำคาดแดง พร้อมสเกิร์ตรอบคัน มาพร้อมกับสติกเกอร์ตัว S-Sporty ข้างๆตัวรถนะคะ แล้วก็ตรงกระจกมองข้างด้วยจ้า สีจะออกโทนดำคาดแดงนะคะ สังเกตได้ว่าจะสวยมากๆเลย จะมีสเกิร์ตข้างๆตัวรถพร้อมกับสปอยเลอร์ข้างบนให้ด้วยนะคะ โลโก้ตัว S-Sporty ก็มีให้ด้วยจ้าด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ในรุ่นของเกรดเริ่มต้นนะคะ ก็จะมีกล้องขนาดถอยหลังที่ built-in มากับเบ้ามือจับมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวกิ่งจะพาเพื่อนๆไปชมภายในกันบ้างนะคะ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของภายในในเกรดของ SDA นะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับระบบ Android Auto Apple CarPlay มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มหรือลดเสียง แคบจะสามารถเปิดได้กว้างมาก เดิมทีจะเป็นกุญแจแบบไขนะคะ แต่สั่งทำเป็นกุญแจรีโมทได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับในรุ่นของ SPACECAB หนึ่งจุดเก้า SDA พร้อมสเกิร์ตรอบคันและจัดทรงด้วยล้อแม็กเท่ๆจากศูนย์สำหรับลูกค้าที่สนใจเป็นตัวนี้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาทาง inbox สอบถามกันได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองจ้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านบนได้เลยจ้า และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ